เอาละครับเฮียสีน้ำช่างบอลบุรีรัมย์ครับพบกับเต้บ้านสวนครับ ออกไปแล้วครับแม่ track A ออกดีเหลือเกินครับในนามของเฮียสีน้ำบุรีรัมย์ครับเจ้าถิ่นครับวันนี้เจอกับยอดทีมอย่างเต้บ้านสวนจากจังหวัดจันทบุรีครับเอาแล้วฮะผ่านไปสามร้อยเมตรสูสีกันแล้วครับเต้บ้านสวนยังตามอยู่เล็กน้อยครับเฮียสีน้ำเฮียสีน้ำยังนำอยู่ครับช่างบอลบุรีรัมย์จะตามจะตามอยู่ครับสำหรับเต้บ้านสวนครับสูสีเอาแล้วฮะผ่านไปเจ็ดร้อยเมตรว่ายังไงครับคู่นี้ครับ แล้วก็สูสีคู่ขี้ครับท้ายเส้นเป็นฝั่งของ เฮียสีน้ำครับโอ้โหเรียบร้อยครับช่างบอลบุรีรัมย์ครับชนะเต้บ้านสวนครับ